สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูคอนเสิร์ตน้องไรอัลกาจบัณฑิตกันนะครับ ที่ตลาดมิตรมาร์เก็ตดอนเมืองครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลยนะครับ ว่าแม่ๆมาถึงกันหรือยังวันนี้ เวทีจัดงานวันนี้จะอยู่ในร่มเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวฝนเลย ตอนนี้แม่ๆมาถึงหน้างานกันแล้วนะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแต่กี่โมงกันครับนี่
โอ้มากันตั้ง8:30อะ9 โมง
8:30โอ้ มารอน้องกันนะครับ
ร้านแม่ค้าบอก
มารอ
แม่ทำไมมากันเร็วจัง
น้องสุดหล่อรอน้องสุด
รอน้องสุด
ลูกเล่นตั้ง
หล่อ
หล่อ
ลูกเล่นตั้ง6 โมงแม่ทำไมมาเร็วบอกเนี่ยยังช้านะมาเร็วกว่านี้อีก
โอ้โห เดี๋ยวนี้วันนี้สบายหน่อยนะครับอยู่ในร่มเลย
ค่ะ
เออ
จะดี
นี่
ร่ม
มากเลย
ครับผม
สบายเลย
เมื่อเช้าฝนตกไปพักแล้วเนี่ย
เรามาดูเวทีตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วว่าตั้งตรงไหน
อ๋อมาดูทำเลไว้แล้ว
ทำเลแล้ว
ครับผม
เนี่ย
นี่เลย
วันนี้ดีมากฝนมาก็ไม่กลัวแล้ว
อากาศดีเลยนะครับวันนี้
สบายอากาศดีด้วย
อากาศดีไม่ร้อน
ฝนมาก็ไม่กลัววันนี้สู้ตาย
ได้เลย สู้ตาย
ตายสู้ตาย
เออ
สู้ตายค่ะ
เอา เดี๋ยวลองดูด้านในกันนะครับครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเข้ากล้องก่อน
มารอน้องกันนะครับวันนี้โอ้มาลองมากันวันนี้อากาศดีครับวันนี้ ไม่ร้อน
สบายสบาย
สบายเนาะ ใช่ครับใช่เลย ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ อืม เดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อไปกันนะครับ